เจ้าหน้าที่ทหารชุดควบคุมและป้องกันชายแดนที่สี่ทหารพรานที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าพร้อมตม.นราธิวาสเข้าตรวจสอบคนต่างด้าวกำลังนั่งจับกลุ่มที่ช่องทางธรรมชาติบ้านแขแบะหมู่ที่หนึ่งตำบลนานาคอำเภอตากใบเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบจำนวนสิบสี่คนอยู่ในช่วงอายุ สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ปีเป็นผู้หญิงห้าคนเป็นผู้ชายเก้าคนพร้อมกับถือและแบกกระเป๋าสัมภาระกำลังแยกย้ายกันเดินเพื่อไปยังบริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านแขแบะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านกำปงปากองรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียเจ้าหน้าที่จึงขอเข้าตรวจค้นเพราะว่าเป็นคนสัญชาติเมียนมาไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารติดตัวโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่สอบถามทราบว่ามีกลุ่มผู้นำพาจำนวนสามคนได้จอดรถยนต์ไว้ห่างจากช่องทางธรรมชาติประมาณสามร้อยเมตรจึงได้เข้าตรวจสอบ ต่อมาพบรถยนต์ตู้สภาพเก่าป้ายทะเบียนประเทศมาเลเซียมีชายสามคนนั่งอยู่จึงเข้าจับกลุ่มคือนายวรุษอเวสแมอายุสิบแปดปีนายอิบรอเฮมอเวกือจิอายุสี่สิบแปดปีและนายมิสซัวรีดาโออายุสามสิบเจ็ดปีทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสโดยรับสารภาพว่าได้ค่าจ้างคนละ สามพัน บาทไปรับชาวเมียนมาเพื่อลักลอบส่งข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซีย จากการสอบสวนกลุ่มชาวเมียนมาทราบว่าได้แอบลักลอบเข้ามายังประเทศไทยโดยนั่งเรือข้ามแดนจากเกาะสองตรงกันข้ามจังหวัดระนองเมื่อวันที่ห้ามีนาคม โดยมีรถตู้ทึบมารับส่งเป็นช่วงๆซึ่งแต่ละช่วงนั้นจะหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าโดยเสียค่าใช้จ่ายให้เอเย่นคนละ สี่หมื่นแปดพัน บาทจนถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนใหญ่จ่ายไปแล้วคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจนถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนที่เหลือนั้นจะจ่ายอีกครั้งเมื่อเดินทางถึงประเทศมาเลเซียโดยหวังว่าจะเข้าไปทำงานก่อสร้างและทำสวนปาล์มซึ่งมีเพื่อนๆหรือพรรคพวกที่รู้จักกันได้แนะนำเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซีย นูอาริซายาเยริรายงาน เจ้าหน้าที่ทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าตรวจสอบหลังได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวทราบว่าจะมีการลักลอบนำสัตว์ข้ามแดนจึงจัดกำลังไปซุ่มสังเกตการบริเวณพื้นที่ริมแม่น้ำเหืองบ้านอาฮีหมู่ที่หนึ่งตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ต่อมาตรวจพบกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน สามถึงสี่ คนกำลังจูงกระบือเพื่อนำข้ามฝั่งไปยังฝั่งสปป.ลาวจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่กลุ่มชายทั้งหมดเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ได้ใส่ความมืดและความชำนาญในพื้นที่ทิ้งกระบือและหลบหนีข้ามแม่น้ำเหืองไปยังฝั่งสปป.ลาว จากการเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบกระบือจำนวนสามตัวมีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทจึงได้ยึดของกลางนำส่งให้กับศุลกากรท่าลี่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน ประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดแห่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ได้รับผลการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติณธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาซึ่งการประมวลผลการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการมีความครอบคลุมและมีการตรวจสอบมีความละเอียดกว่าโครงการลงทะเบียนในอดีตทั้งนี้เนื่องจากมีการใช้เกณฑ์ครอบครัวเข้ามาพิจารณาเพิ่มเติมจากเดิมที่พิจารณาเฉพาะเกณฑ์บุคคลเท่านั้น ทั้งนี้หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลแล้วจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของคู่สมรสและบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ตามเกณฑ์ครอบครัวในขั้นตอนต่อไปสำหรับการลงทะเบียนและตรวจสอบเอกสารการยืนยันตัวตนในครั้งนี้ทางธนาคารกรุงไทยยังให้บริการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้โดยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการ ส่วนธนาคารออมสินให้บริการยืนยันตัวตนเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันที่ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ในกรณีประชาชนที่ทำบัตรประชารัฐจะต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยตนเองซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารคอยดูแลและตรวจสอบและพิจารณาคุณสมบัติของประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารหรือผ่านทางการยืนยันอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์และจะต้องมาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อให้ถูกต้องตามคุณสมบัติที่ได้ลงทะเบียนไว้ต่อไป วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายคัมภีร์ชื่นบานสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเขตอำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมทดสอบระบบท่อส่งน้ำดิบสายแม่น้ำวังตะโนดตำบลเขาแก้วและลงพื้นที่คลองตะพงหมู่ที่สองตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามปลายทางน้ำพร้อมกับพูดคุยการบริหารจัดการน้ำกับกลุ่มผู้ใช้น้ำวังตะโนดตะพงเพื่อรองรับการใช้น้ำในภาคการเกษตร บริเวณสถานีสูบน้ำดิบตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หลังจากนั้นที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมพูดคุยกับพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำวังตะโนดตะพงในเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับการใช้น้ำในภาคการเกษตรต่อไป จรัญ บรรยงเสนารายงาน คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมฉบัง นำโดยนายบุญเลิศน้อมศิลป์ประธานที่ปรึกษาคณะผู้บริหารเป็นประธานในการประชุมความคืบหน้าเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลพร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลได้มีโอกาสนำเสนอปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนให้ที่ประชุมพิจารณาหารือ อันจะนำไปสู่การสรรหาแนวทางการแก้ไขปัญหา ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีประเด็นที่สำคัญในด้านโครงสร้างพื้นฐานอาทิการตีเส้นจราจรบนถนน การซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ การเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำ และการปรับปรุงถนนที่ชำรุดเป็นต้น โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล นำโดยดร.คเนศ วังไพจิตร ผู้ช่วยเลขาธิการกำกับดูแลเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล ดร.ภาคภูมิ ศรีธิมากุล ที่ปรึกษาโครงการ อี อี ซี ดี และทีมงานเข้าร่วมประชุมทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคระยะที่หนึ่งของโครงการดังกล่าว เพื่อพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลของพื้นที่จังหวัดชลบุรี มุ่งเน้นให้เกิดการลงทุนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ดึงดูดการลงทุนและการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนในธุรกิจดิจิทัลที่สำคัญของภูมิภาค พร้อมกับเชื่อมโยงอุตสาหกรรมดิจิทัลของไทยโดยมุ่งเน้นเรื่องของการเปิดประตูการค้าให้กับประเทศอาเซียนต่อไป สมชายแก้วนุ่ม รายงาน